บอกแล้วเตือนแล้วน้องแก้วไม่ฟัง ไม่ลองทบทวนความหลัง ครั้งก่อนน้องไปเมืองหลวง น้องคืนบ้านนา บอกว่าสาบแล้วเมืองหลวง เจ็บใจจนซึ้งสวง เขาลวงเอาหรือนั้น แต่แล้ววันนี้น้องพี่เปลี่ยนไป กลับลืมคำเคยพูดไว้ ฝันไปถึงเมืองสวรรค์ พ่อแม่แกห้าม น้องเจ้ากลับทำหุนหัน ผูกคอตายใต้ต้นจานน้อยใจเพราะความหวังดี กรุงเอ๋ยกรุงเทพเจ็บแล้วยังไม่พอ ถึงฆ่าตัวตายเชียวน้องสาวนาคงสิ้น ศักดิ์ศรี เขาลือทั้งบ้าน แก้วนั้นเจ้าเป็นคนดี กลับมาดับสิ้นชีวิตน้องพี่พ่อแม่ อะไร อย่าหลงอย่าไหลไปเลยสาวนา กรุงเทพนั้นเป็นเมืองฟ้า อย่าพิษซ่อนอยู่ภายใน รถหวานแต่นอกเขาหลอกให้น้องตายใจ อย่าเอาชีวิตยอมตายเหมือนดังแก้วใจลง กลง
สวัสดีครับสวัสดีท่านนะวันนี้มารอบนี้เสียงก็เริ่มหมด หมดไปเรื่อยครับวันนี้วันนี้ <laughs> ขอบคุณทุกการติดตามครับมาดูชุดนี้บ้างครับนี่ประหยัดลงมาจากชุด หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ตัวนี้เป็นอยู่ เก้าพันห้าร้อย บาทกับชุดโปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีกับความเหมือนที่แตกต่างกับชุดวัยรุ่นสร้างตัวที่อุบลราชธานีมีความต่างกันอย่างไรมีความที่แตกต่างกันอย่างไรกับความเหมือนที่แตกต่างมาดูชุดนี้ครับนี่สองคูณหนึ่งนะครับคอลัมน์จะเป็นเหมือนเดิมจากชุดเมื่อกี้ครับนี่คอลัมน์ก็เป็นสองใบ คอลัมน์สี่นิ้วนะครับนี่สองใบไม่อัดแท้ โรงงานครับตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานเบ้าเสียบอยู่ข้างหลังนี่ครับเอาลืมเสียบสาย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวหาสายก็เสียบแล้วโอ้โห รีวิวอย่างเดียวอีกลืมเสียบสายต้องหาสายครับ เอาสายแล้วหมดครับสาย เดี๋ยวต้องหาสายก่อนต้องหาสายก่อน เนี่ยเลยโอ้ขนาดไม่เสียบสายยังดังขนาดนี้ครับนี่ถ้าเสียบสายสองใบนี้เสียงกลางนี่มันจะล้นแล้วเนี่ยเลย นี่ลองดูครับเสียบสายเข้าไปแล้วครับฟังเสียงครับนี่
อย่าพิษซ่อนอยู่ภายใน
โอ้กลางมาเต็มที่ครับวันนี้เอามาดูต่อคอลัมน์สี่ศูนย์สี่นะครับไม่อัดแท้ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานนะครับนี่มีเบ้าเสียบให้เรียบร้อยครับนี่เบ้าเสียบต้องลูกยางกันกลิ้งนะครับนี่ เบ้าเสียบสลับต่อจากตู้ sub bass ครับนี่ครับนี่นี่ครับครบเซตนะครับแล้วก็ตู้ sub bass เป็นออเดอร์หกสิบห้านิ้วนะครับเดี๋ยวออเดอร์หกสิบห้านิ้วนี่ครับนี่ครบเซตพร้อมใช้งานนะครับนี่สีระเบิดนะออเดอร์หกนี่รุ่นราคาประหยัดครับนี่ครับนี่สิบห้านิ้วหนึ่งใบแล้วก็คอลัมน์สี่นิ้ว สี่ดอก สองใบครับแล้วก็ power mixer นี่สามร้อยบาทครับ mixer ตัวนี้นี่ครับนี่ นี่ power mixer มี equalizer ในตัว ยู เอส บี Bluetooth Phantom สี่สิบแปดโวลต์ครบเซตพร้อมใช้งานอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยครบเซตนี้นะครับนี่ นะครับ ชุดนี้อยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นระบบสายครบเซตพร้อมใช้งานนะครับนี่ เก้าพันห้าร้อย บาทท่านที่กำลังมองหาอุปกรณ์ต่างๆก็ฝากชุดนี้ไว้แล้วกันชุดคาราโอเกะชุดราคาประหยัด เก้าพันห้าร้อย บาทพร้อมใช้งานกับคอลัมน์ปะทะออเดอร์หกแล้วก็ power mixer ร้องคาราโอเกะฟังเพลงในบ้านแล้วก็ฝากชุดนี้ด้วยแล้วกันนะครับ เก้าพันห้าร้อย บาทขอบคุณทุกการติดตามเอาฟังเพลงรอบฟังเพลงรอบเขานี่ ชุดกลุ่มนี้จะจะรีวิวไม่ค่อยยากครับเพราะว่ามันมันมีอุปกรณ์แค่สามชิ้นครับนี่หนึ่งสองแล้วก็สามครับระบบสายครับชุดนี้ เก้าพันห้าร้อย บาทฟังเสียงอีกรอบครับ ต่อไปนี้สองใบนะต่อสองใบนะคราวนี้ต่อสองใบนะวันนี้ เก้าพันห้าร้อย บาทครับชุดนี้ครบเซ็ตพร้อมใช้งานกับคอลัมน์ สี่ศูนย์สี่ แล้วก็ sub bass สิบห้า นิ้วออเดอร์หกนะครับ power mixer ระบบสายครบเซ็ตพร้อมใช้งานขอบคุณทุกการติดตามนะครับอ่ะตัวนี้ เก้าพันห้าร้อย บาทครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
บอกแล้วเตือนแล้วน้องแก้วไม่ฟัง ไม่ลองทบทวนความหลัง ครั้งก่อนน้องไปเมืองหลวง น้องคืนบ้านนา บอกว่าสาบแล้วเมืองหลวง เจ็บใจจนซึ้งสวง เขาลวงเอาเรือนั้น แต่แล้ววันนี้น้องพี่เปลี่ยนไป กลับลืมคำเคยพูดไว้ ฝันใฝ่ถึงเมืองสวรรค์ พ่อแม่แกห้าม น้องเจ้ากลับทำหุ่นหัน ผูกคอตายใต้ต้นจานน้อยใจเพราะความหวังดี กรุงเอ๋ยกรุงเทพเจ็บแล้วยังไม่พอ ถึงฆ่าตัวตายเชียวน้อ สาวนาคงสิ้น ศักดิ์ศรี เขาลือทั้งบ้าน